ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆที่ชุดของน้องวาซาบิและเพื่อนๆตัวอื่นๆ ก็พอจะเดาออกได้ว่าวันนี้วาซาบิกับพี่ลูกโป่งจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะวันนี้ก็อยู่กับลูกโป่งอีกแล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะหัวหินค่ะ ก็แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะลูกโป่งจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปดูโชว์ที่เรียกได้ว่าทั้งน่ารักแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าคือโชว์อะไร เด็กๆ อยากรู้ไหมลูก ดูสิคะแต่งตัวแบบนี้ นี่เป็นหนอนเป็นกระต่าย เป็นจระเข้เป็นเสือนะคะ นานาพันธุ์แบบนี้ค่ะ เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นั่นเองไปลูกแปลเข้าไปเถอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ เออทราบว่าที่นี่เนี่ยมีโชว์ก็มีช้างใช่ไหมคะมีงูมีจระเข้
มีช้างครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกไหมคะ
อ่าที่นี่เราก็มีนะครับ มีการให้อาหารปลานะครับครับผมป้อนนมปลาแล้วก็มีการให้นมแพะด้วยครับ
อาหารปลา อ๋อ นมแพะด้วยค่ะ
ครับผม
เออเอาเป็นว่าลูกโป่งอยากลองทำอันนี้ค่ะ
ครับเชิญครับ
ให้อาหารปลาโดยการแบบให้ขวดนม
ครับผม
เออเห็นบอกว่าปลาคาร์ฟที่นี่นี่เชื่องมากๆเลยใช่ไหมคะ
เชื่องครับผม
คือเราสามารถจับเขาได้เลยเหรอคะงั้นงั้นขอลองหน่อยก่อนนะคะอย่าดูดนิ้วเขานะ
จับได้เลยครับผม ครับผมเชิญครับ
ลื่นๆ อ่ะจุ๊บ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 อุ้ย เปื้อนหัว จุ๊บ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 อืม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  ค่ะคุณผู้ชมที่เลี้ยงปลาคาร์ฟที่บ้านนะคะ ก็ลองทำแบบนี้ดูบ้างก็ได้นะคะ ก็จะได้อีก feel หนึ่งค่ะ สนุกดีค่ะ ค่ะโอเคค่ะ ต่อไปเราก็ไปให้นมแพะกันบ้างดีกว่านะคะ โอ้ยรีบมาเลยอ่ะ
เนี่ยเราก็ป้อนจากปากเนี่ยครับเรายกขึ้น
จุ๊บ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 
ครับผมลองไหมครับ
แม่แม่พันธุ์ต้องการดื่มนมอ่ะให้ตัวอื่นก่อน ทำให้นึกถึงตอนซาชิมิเด็กๆ แล้วก็ดูดนมวาซาบินะคะอ่ะให้ตัวอื่นบ้างสิลูก
พี่ลูกโป่งป้อนแต่นมลูกแพะ ไม่ป้อนน้องวาซาบิบ้างเหรอคะ หนูวาซาบิก็ชักจะหิวแล้วนะคะ พี่ลูกโป่ง
ดูดิมองใหญ่เลยอ่ะอุ้ยดูดิ ค่ะพี่หนุ่มคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเออน้องชะนีตัวนี้น้องมารวยใช่ไหมคะเขาเล่นกับน้องหมาของลูกโป่งค่ะก็เลย
ชื่อมารวยครับ ครับผมเขาเป็นคนขี้เล่นครับ
ขี้เล่นใช่ไหมคะลูกโป่งอยากถามนิดนึงว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ตรงนี้ได้อะคะ
ครับผม อ่าเราได้เขามาตอนที่เขาอายุสี่เดือนนะครับครับผมได้สี่เดือนแล้วเขาก็โตมาที่นี่ครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาทานอะไรคะน้องมารวย
ก็เป็นพวกเนื้อมะพร้าวครับเนื้อมะพร้าวเนื้อเงาะสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมะพร้าว อ๋อทานผลไม้เป็นหลัก
ผลไม้เป็นหลักครับ
ค่ะอุ้ยตายแล้วถึงถึงเวลาดูโชว์ช้างแล้วค่ะเออเออยังไงลูกโป่งขอบคุณมากนะคะพี่หนุ่มต้องต้องรีบไปดูแล้วค่ะโชว์นี้สำคัญมากค่ะ
ครับครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะพอเข้ามาในที่นี้นะคะทุกคนเขาก็มีที่นั่งกันนะคะแต่ว่าเนี่ยสิไม่ยอมนั่งเลยค่ะดื้อมากๆเลยพี่หญิงคะช่วยลูกโป่งด้วยนะคะทำยังไงดีคะ
Wow, yes.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนสุนัขให้นั่งกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลย และพี่หญิงก็รู้ว่าน้องลูกโป่งกำลังมีปัญหากับการสั่งให้เจ้าวาซาบินั่งอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่หญิงมาช่วยค่ะ ไม่ยากเลยในการสอนให้สุนัขนั่ง ง่ายมาก น้องลูกโป่งทำได้แน่นอน ก่อนอื่นนะคะ เริ่มจากสุนัขในท่ายืน แล้วเราจะสั่งให้เขานั่งยังไง ถือขนมในมือนะคะ สมมุติเขากำลังยืนอยู่ เอาขนมค่อยๆเลื่อนขึ้นจมูก สูงขึ้น ใน action ที่สุนัขมองตามขนมกับดมตามขนมเนี่ยจะทำให้เขาแหงนหน้าขึ้นลอยฟ้าแล้วก็ก้นก็จะหย่อนนั่ง เพราะฉะนั้นเขาก็จะนั่งในอัตโนมัติ เมื่อ action ที่เขาก้นหย่อนลงพื้น เพิ่มคำว่านั่งและให้ของกินนะคะ เดี๋ยวลองใหม่อีกสักเที่ยวนะคะ สุนัขยืนอยู่ เลื่อนขนมขึ้นช้าๆให้เขามองตาม ก้นหย่อนติดพื้น ให้ขนมกินชมเชย เมื่อไหร่ที่ก้นหย่อนติดพื้นให้ขนมเลยค่ะ แล้วก็ทำซ้ำๆ นั่นคือเราจะสอนให้สุนัขนั่ง และระหว่างที่สอนเนี่ยเราก็เพิ่มคำสั่งขึ้นไปว่าให้นั่ง หรือบางคนอาจจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้คือ sit นะคะ ต่อไปเราจะเริ่มจากสุนัขหมอบแล้วเราจะสั่งให้เขานั่งยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้หนูยูจิอยู่ในท่าหมอบ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เมื่อนั่งเรียบร้อยให้ขนมกิน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเที่ยวนะคะ ดาว สุนัขอยู่ในท่าหมอบ จะทำยังไงให้สุนัขนั่ง ให้สุนัขเห็นขนม เลื่อนขึ้น เมื่อยืนสองขาหน้าเรียบร้อย ให้ขนมกิน เนี่ยค่ะ ท่านั่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะให้น้องลูกโป่งแล้วก็คุณผู้ชมที่บ้านไปฝึกให้น้องหมานั่งกันง่ายๆค่ะ จากพี่หญิงค่ะ